สวัสดีครับพบกับผมช่องอุดรโซล่า168นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถ ของเด็กนะครับเป็นรถ คล้ายๆ3ล้อเป็นรูปการ์ตูนนะฮะรูปสัตว์ไดโนเสาร์นะครับ เป็นรถ ขาไถของเด็กนะครับวันนี้ผมซื้อมาให้ลูกสาวนะครับราคาหลักร้อยเช่นเดิมนะครับนี่มาดูกันเลยครับข้างในจะมีอะไรแต่ผมแกะเช็คของแล้วนะครับก่อนที่ เคอรี่เขามาส่งนะฮะมาดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับราคาหลักร้อยเช่นเดิมนะครับ นี่แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับกล่องแพ็คมาอย่างดี ตึ๊บ ข้างในก็จะมี ห่อใส่ถุงมานะครับ ปึ๊บ นี่ครับเป็นรูปสิงโตนะครับ สิงโตอันนี้ก็ น่าจะเป็นที่พิงหลัง อันนี้ก็จะมีส่วนล้อนะครับ อันนี้ก็จะมีสองแบบนะครับเป็นแบบขาไถแล้วก็จะเป็นแบบที่ปั่นด้วยครับผมเลือกแบบขาไถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวรถนะครับ นี่ก็จะเป็นกิ๊บล็อก อันนี้จะเป็นตัว ประคองหัวตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแฮนด์นะครับ นี่เรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ นี่ใส่ที่ พิงหลังก่อนนะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่แต่ครับ เจ้าของรถมาแล้วครับ เจ้าของรถมาแล้ว หมุนแต่เข้าไปแล้วก็ ใส่ ตัวชุดล้อหน้าครับเอามันจะมีเดือยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้ข้างหน้า ฝั่งนี้ไม่มีเดือยนะครับ ก็สวมเข้าไปเลย ปึ๊บ มันก็จะมีกิ๊บล็อก เนี่ย ใส่กิ๊บล็อกปุ๊บเข้าไปแล้วก็ใส่ชุดประคอง นี่ครับประคองหัวก็มันจะมี วงใหญ่แล้วก็วงเล็กวงใหญ่ลงข้างล่างนะครับ ปึ๊บ นี่ก็เอาหัวใส่ รูตัวนี้กับรูตัวนี้จะเท่ากันนะครับ ปึ๊บ นะฮะ มองเห็นไหมครับนะฮะ ทีนี้เราก็แย่ ชุดแฮนด์เข้าไปนะครับ แย่เข้าไป ปึ๊บ นะจะมาโผล่ ก็ดัน นี้เข้าไปได้ แล้วก็หมุน ไอตัวชุดแฮนด์มันจะเป็นเกลียวนะครับสวมเข้ากันแล้วก็หมุนอย่างนี้ นะครับปึ๊บปึ๊บ ในทอดตึงมือนะครับ นี่ครับ เป็นรถ ไถนะครับ ราคาหลักร้อยเช่นเดิมนะครับอันนี้ คุณภาพดีครับราคาถูก ซื้อมาให้ลูกเล่นครับ นี่ครับ จะมีหลายสีหลาย ประเภทสัตว์นะครับลองดูนะครับ ยังไงผมขอ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับผมช่องอุดรโซล่า168นะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับฝากไว้ เพื่อน พี่ๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับผมจะมี คลิปใหม่ๆมานำเสนอนะครับวันนี้ผมขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ